เมื่อเอ่ยถึงผีกระสือ ในความคิดส่วนตัวของพี่เอ มีความรู้สึกว่าผีกระสือมีความคล้ายคลึงกับผีหัวส้วมผีโถส้วม skibidi toilet ที่ทุกๆคนกำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้ มีหลายๆ ครั้งอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเอาเจ้าสองตัวนี้มารวมกัน มันคงจะแปลกพิลึกดีเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจ้ะ skibidi toilet มนุษย์ชักโครกผีหัวส้วม หรือปีศาจโถส้วม เป็นตัวละครที่กำลังได้รับความนิยมไปในทุกวงการบนโลกอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นคลิปตลก การ์ตูนเกม Roblox เกม Garry's Mod หรือเกมอื่นๆ ก็จะพบเห็น skibidi toilet ออกมาแพร่ระบาดไปทั่ว ตัวละครตัวนี้ถูกนำไปใช้ในสื่อต่างๆ อย่างมากมาย ด้วยรูปร่างที่ดูตลกขบขัน บวกกับความหลอนและเพลงที่ฮิตติดหู เมื่อดูแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องกลัวหรือว่าต้องหัวเราะดี skibidi toilet คือมนุษย์ที่มีใบหน้าโผล่ออกมาจากโถชักโครก เป็นการนำเอาใบหน้าตัวละครที่คุ้นเคยในเกม Garry's Mod มาใส่ในโมเดลโถชักโครก ซึ่งมันทำให้ดูพิลึกพิลั่น และถูกอกถูกใจแก่บรรดานักเล่นเกมทั้งหลาย เขามีบุคลิกกวนประสาท และชอบทำหน้าเพี้ยนๆ ดวงตาเหลือกถลน ปากแสยะยิ้มตลอดเวลา บางครั้งก็ยืดคอหมุนคอ ล้อเลียนผู้ที่พบเจอมัน บางจังหวะก็ jump scare ให้ตกใจแบบหลอนๆ ถือว่าเป็นตัวละครที่ปั่นประสาทมากที่สุดในตอนนี้ skibidi toilet เริ่มต้นถือกำเนิดมาในฐานะตัวละครจากคลิปสั้นๆ ทางช่อง YouTube DaFuq Boom ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะผลิตคลิปไหนออกมากี่ตอน ก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ส่วนผีกระสือนั้นเป็นผีที่เป็นตำนานในระดับต้นๆของไทย แต่ผีกระสือในความเข้าใจของคนยุคปัจจุบันนั้น ความจริงแล้วผิดเพี้ยนไปจากผีกระสือดั้งเดิมมาก ผิดไปขนาดว่าถ้าผีกระสือยุคเก่ามา เห็นผีกระสือยุคนี้ ผีกระสือยุคเก่าคงต้องงงว่านี่มันตัวอะไรกันแน่ ผีกระสือระดับบรรพบุรุษของผีกระสือยุคนี้ ถ้าได้มาโคจรเจอกันเข้า ผีกระสือโบราณคงต้องอึ้งทึ่งตะลึงไปกับผีกระสือยุคใหม่ อาจขำกลิ้งหรือวิ่งหนีป่าลาบ ตำนานผีกระสือดังกล่าวนี้ทำให้คนไทยเราเชื่อว่าผีกระสือเป็นผีผู้หญิง รูปร่างก็ดูแปลกประหลาด ดูน่ากลัวสยอง น่าตกอกตกใจ เพราะมีแต่หัวกับกระเพาะลำไส้ นับว่าเป็นผีที่มีรูปร่างน่ากลัวแบบครึ่งๆกลางๆไม่ครบตัว ไม่ต้องเน่าเฟะอะไรเลย แค่มีแต่หัวกับเครื่องใน แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรก็สยองขวัญมากแล้ว เชื่อกันว่าผีกระสือนี้ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์เป็นผีกระสือ ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ผู้ชายจะเป็นผีกระสือไม่ได้อย่างเด็ดขาด ที่ผู้ชายเป็นได้ก็คือ ผีกระหัง ซึ่งเป็นผีเพื่อนรักของผีกระสือ แต่ผีกระหังนี้ลำบากหน่อยตอนแปลงกาย เพราะกว่าที่จะแปลงกายเป็นผีกระหังได้นั้น ต้องหากระด้งมาทำเป็นปีก หาสากตำข้าวเอามาทำเป็นหาง เมื่อนำเอาผีหัวส้วมกับผีกระสือสองร่างมาผสมกัน ก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณแบบนี้ ก็จะดูตลกและดูแปลกพิลึกดีเหมือนกันนะคะ ความสามารถและความเก่งกาจในการต่อสู้ก็คงจะทวีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ตามความเชื่อเรื่องผีกระสือในรุ่นหลังนั้น เชื่อว่าผีกระสือเป็นผู้หญิง โดยเป็นผีไปในแบบที่ยังไม่ได้ตายไปจริงๆ แต่จะกลายเป็นผีกระสือได้ทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่ ทำนองครึ่งผีครึ่งคน ในตอนกลางวันก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา แต่พอถึงเวลากลางคืนก็จะกลายเป็นผีกระสือ วิธีที่จะกลายเป็นผีกระสือก็คือ ต้องถอดศีรษะแยกออกมาจากร่าง ตอนที่ถอดศีรษะออกมานั้น จะมีหลอดอาหารติดศีรษะออกมาด้วย ซึ่งจะลากเอากระเพาะอาหารและลำไส้ออกมา ดังนั้นเวลาผีกระสือจะไปหากิน ก็จะมีหัวกับกระเพาะลำไส้ติดตามไปด้วย น่าสยองยิ่งนัก ผีกระสือนั้นเป็นแล้วเป็นเลย ถึงจะแก่สักเท่าไหร่ก็ไม่ตายอย่างเด็ดขาด ถ้าเบื่อความเป็นผีกระสือเกิดอยากตายขึ้นมา ก็ยังตายไม่ได้ ถึงร่างที่เป็นมนุษย์จะเจ็บไข้ได้ป่วยหนักเท่าไหร่ก็ไม่มีทางตาย นอกจากจะหาคนมาเป็นกระสือแทนตัวเองได้แล้วเท่านั้น จึงจะสามารถตายได้ คือต้องหาคนมาเป็นทายาทกระสือ รับเอาความเป็นผีกระสือของตัวเองให้ได้ก่อน เมื่อถ่ายทอดความเป็นผีกระสือให้ทายาทกระสือแล้ว ถึงจะตายได้ การถ่ายทอดความเป็นผีกระสือก็ทำได้ง่ายๆ คือ ให้ผู้รับเป็นทายาทกระสือกินน้ำลายของผีกระสือ แค่นี้ก็จะกลายเป็นผีกระสือรับช่วงต่อไปได้ ส่วนผีกระสือตนเดิมก็จะตายไป อาหารของผีกระสือจะเป็นของเหม็นๆคาวๆ เช่น เครื่องในเลือด ผีกระสือที่ออกล่าเหยื่อนั้นจะกินแค่เครื่องในเท่านั้น ส่วนเนื้อดีๆ เช่น เนื้อสันใน คอหมูย่าง คากิหมูกรอบทีโบนอย่างนี้ ผีกระสือไม่ชอบไม่กิน ผีกระสือจะกินแต่ของคาวๆ ของเน่าเหม็นเป็นอาหาร ถ้าผีกระสือหาอะไรกินไม่ได้จริงๆแล้ว ก็จะแอบไปกินอุจจาระตามส้วม ตรงนี้แหละที่ทำให้ผีหัวส้วมกับผีกระสือมีความคล้ายกัน สุดท้ายก็ไปจบที่ห้องส้วม แต่อาหารที่ผีกระสือชอบเป็นที่สุดก็คือ รกเด็ก โดยจะแอบไปกินรกของเด็กแรกเกิด พอคนรู้ว่าผีกระสือชอบกินรกเด็กแรกเกิด ก็เลยหาทางป้องกัน โดยการเอาเถาวัลย์ประเภทที่มีหนามมาสุมเพื่อป้องกันผีกระสือแอบเข้ามากินรกเด็ก หรือสุมไม้ที่มีหนามเอาไว้ที่คอกสัตว์ เพื่อป้องกันผีกระสือเข้ามากัดกินสัตว์เลี้ยง เชื่อว่าผีกระสือจะไม่กล้าบุกเข้ามา เพราะจะโดนหนามเกี่ยวลำไส้ให้ติดคากับดัก ผีกระสือจะลอยไปลอยมาพร้อมมีแสงกระพริบคล้ายหิ่งห้อยตัวใหญ่ยักษ์ แสงของกระสือนี้เล่ากันว่ามีทั้งแสงสีแดงสีเขียว จะเห็นลอยกระพริบสูงประมาณไม่เกินยอดไม้ ลีลาการล่าเหยื่อกัดกินเหยื่อของผีกระสือก็น่ากลัวไม่น้อยผีกระสือจะกัดที่คอให้เลือดไหลจนตายแล้วจึงกัดที่ท้องให้ท้องแตกฉีกมีลำไส้ไหลออกมา อย่างนี้ก็จะกินเครื่องในได้อย่างง่ายๆอย่างอร็ดอร่อย แต่ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่เช่นวัวควายผีกระสือก็จะกัดที่รูก้น แล้วกระชากลากไส้ออกมาทางก้นจากนั้นจึงกิน ผีกระสือที่กินอิ่มแล้วก็จะกลับบ้านพร้อมใบหน้าที่เปื้อนคราบจากซากที่กิน ถ้าผีกระสือลอยไปผ่านทางบ้านที่ตากผ้าทิ้งไว้ผีกระสือก็จะแวะเข้าไปใช้ผ้าที่ตากนั้นเช็ดปาก ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นผีกระสือก็ใช้วิธีง่ายๆคือเอาผ้าที่ผีกระสือเช็ดปากไปต้มในน้ำเดือด ผีกระสือตนนั้นจะร้อนปากจนปากพอง ทำให้สังเกตได้ว่าใครเป็นผีกระสือ ความจริงแล้วผีกระสือในแบบที่มีแต่หัวกับลำไส้ลอยไปลอยมานี้เป็นเรื่องที่จินตนาการแต่งขึ้นโดยนักเขียนการ์ตูนรุ่นเก่ามามากท่านหนึ่ง ท่านผู้นี้ชื่อนามปากกาว่าทวีวิษณุกร นามจริงว่าคุณทวีเย็นฉ่ำ โดยเขียนเป็นการ์ตูนเรื่องยาวชื่อเรื่องว่ากระสือสาวเป็นการ์ตูนฮิตในหนังสือการ์ตูนหนูจ๋า ส่วน skibidi toilet ผีหัวส้วมยิ่งนานวันเข้า skibidi toilet ก็ยิ่งได้รับการพัฒนาตกแต่ง up level ให้พิสดารมากขึ้นเรื่อยๆ โดยแบ่งแยกเป็นสายพันธุ์ต่างๆมากมายจนนับไม่ถ้วน บางตัวก็มีขนาดใหญ่บางตัวก็มีขนาดเล็กจิ๋ว บางตัวก็บินได้หรือแม้กระทั่งเปล่งแสงพลังออกมาได้ก็ยังมี ยกตัวอย่างเช่น Giant skibidi toilet ผีหัวส้วมยักษ์ มันออกมาอาละวาดป่วนเมืองเดินขบวนพร้อมด้วยบรรดาหัวส้วมเล็กๆที่หลายล้อมตัวมันอยู่ มันยืดหัวพุ่งเข้าใส่คนที่จ้องมองมัน แล้วก็จู่โจมอย่างรวดเร็ว และหากใครขวางหน้ามันก็พร้อมจะบดขยี้ให้แหลกเหลวอย่างไม่ปราณี สรุปแล้วผีหัวส้วม skibidi toilet กับผีกระสือก็มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเช่นบินไปบนอากาศได้มีแสงมีพลังในการต่อสู้และก็มีหัวที่ไม่มีลำตัวเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เอขอลาไปก่อนบ๊ายบาย และนี่ก็คือเรื่องราวของ ผีกระสือ skibidi toilet เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยกันเท่มากๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย